เออเขาบ่อยาก อีกชุดหนึงเด้
แม่น
กี่อัน
เงินลุงจิมไปสีสองอัน แล้วก็ค่าลำ
100
จึ้งจับจึ้งจับจึ้งจับ เดี๋ยวมาจับ
ของป้า
นี่คือเสียงใช่ป่ะ
อุ้ย ปักแป๊มนี่แล้ว แป๊มไม่หยอกเลยแล้วปักแป๊ม แป๊มไม่หยอกเลย
โอ้ยใช่ป่ะ
ยังไม่ยาก
มันแต่ใช่ว่า
เป็น
ล้าง
เอากล้องเออขึ้นนานเลยว่ะ ขึ้นนานเลยแปลง
เลือดจาง
ขึ้นไม่มี
ที่เลยบน นี่ภาษายืนอยู่นี่ใช่ไหมมันเหมือนตัวน้อยๆไง แต่มันแบบเบอร์3
เราเคยเห็นเขาพอลง ไปดมแล้วเขา
นะ
ยา นั่นเรียกหมอ
เป็นคน
โอ้ยแต่ละคนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีรถ มีรถ
เสื้อแดงๆอะเอาเก็บไปดีๆคออย่าให้มันแดงโผล่มา ทีหลังนั่นน่ะถอดออกก็ได้ไม่ต้องยัดเข้าไปมันไม่แดงมามันยังไม่ปิดนะเอาเสื้อมาใส่มันดีๆถึงไม่หล่อก็ทำให้มัน
สวัสดีค่ะ
เอาเนี่ย จุก้าจุก้า
มีเหรอไข่ด้วยใช่ไหม ไข่ด้วยใช่ไหม
อันใบสีของผู้ใดสิ
ไข่ด้วยใช่ไหม ไข่ด้วยใช่ไหม
นะเอาไข่ด้วย
เดี๋ยวผมยกก็ได้
ห้าอันแล้วลืมออกไปหมดเหลือเอาไปสี่อัน ของย่า
แก่
ผลไม้เก้าอย่าง ไข่ห้าแผง
ไอ้ชายไปไหนแล้ว
โอ้
เอ้า
ไปวัดเห็นอยู่ตอนที่เรามา
เก็บตก
โอ้เลือกเอาล็อกไว้เลือกปลอมเอาหน่อยนี่
จุกามาจุกามาเร็วล็อกไว้เลยปอม
เรียกใครก็ตามค่อยไปก่อนเลยเว้ย
มาจุกาจุกา
มีร้านพร้อมบล็อก
ย่า
เอา
ยังขาวๆคนเอามา
ของย่าอยู่คนลืมไงยืมของเพื่อนมาย่าอยู่นี่เด้อห้ามหายเด้อมาฝากให้ยานั่นไปเด้อแต่ได้
ย่าใส่
ยานี่ยาเดียวเหรอแม่นี่
อ๋อย่าที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ฝากข้อเดียว
ตัสสะภะคะวะโต
ฝากนี่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาส
ทีนี้ก็ได้4 นาทีครึ่งเอาลงอันนี้เด้อตัวเดียว
มหาลาภังประสิทธิ
เอามาเป็นอย่าง
นะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินาสกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินาสกาเรนะชยชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
แม่ขอพรเลยตอนนี้กำลังจะรำขอเลยเปิดลำโพงแล้วแม่ขอพรเลยผมเปิดแล้วแม่พูดไปเลยอ่านหมดแล้วครับแม่ขอสุดท้ายเลยนะ
สาธุสาธุสาธุ
แม่ดูในไลฟ์สดเลยเด้อผมไลฟ์สดอยู่ครับ
เอาไปเลยค่ะ
เอาไป
เจ้าอย่างเจ้า
เดี๋ยวนี้พูดบ่อยนะเอาไฟลุกทำไม สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยนอละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งบายศรีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกคำกันท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อน ย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้โยยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้นั่นก่อนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนต์หมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม
มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ รัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อ ไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮง รวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 ละเพราะว่าเท่านั้น ยอมือใส่นอเหนือเศียร ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดงจำปานี่ โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสักคนเนานอนยัง บายศรีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม ชาวเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่อยๆ เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้าย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีนะคะคุณเอ คุณนนตาสวัสดีค่ะมาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าลืม
ลำสวยมากเลยค่ะป้าโอ้ขอบคุณนะคะ คุณดีลำ กันสวยจริงๆจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมการติดรับชมนะคะสวัสดีนะคะ
ไอ้
รับได้เลยนะเนี่ยเขาเพิ่งเขาเปิด
โอ้ เอามาให้หน่อยเด้อ
รออยู่ด้วยได้
ว่าอยู่โดม
ฮะ
ว่าอยู่โดม
ช่วงอยู่โดมนี่เหรอ
ยังพรุ่งนี้ โอ้
พรุ่งนี้อะไรสมอนวันนี้ทุ่มนึง
เข้าไปทำอีหยัง
กี่นาทีแล้ว
อะไรป้าไทยบ้าน
มาต่อ
ไม่เดี๋ยวสมอนว่าพรุ่งนี้เราว่าวันนี้
เก่งมาก นี่ไง
โอ้ย ความเมตตา FC ดูองค์ปู่ไปก่อนนะคะ FC จะป้าที่บ้านเข้าไปรับ คุณนนตาดูองค์ปู่ไปก่อนนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่ป้าที่บ้านเข้าไปรับตังค์ก่อนนะคะ FC
มันจะโอ้ยปูไอ้ล่างเนี่ยให้ เด้อล่างมือ สะอาด อยู่รางวัลที่หนึ่งเด้อ ยกอันนี้ให้สูงก็ดีต่ำกว่า ครับผม บ่มีเจตนา บ่มีเจตนา
เออ พ่อไปบอกปู่เด้อ
บอกแล้ว
อธิษฐานบอกปู่ บ่มีเจตนา บ่มีหยัง บ่มีบ้านที่เดือดร้อน
จุดธูปแล้ว
ดีแล้วอีพ่อ
แล้ว ขันห้าขันหกลงไปแล้ว
ดี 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 ดีใจนะอีพ่อที่บ่เจตนา พ่อเจตนา
ย่านมันลอยเอาดีเลยนะ ผู้ย่านก็ย่านสั่นอยู่เลย
ไม่กวาด ไม่กวาดเอา
เพื่อน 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 โทรศัพท์
นะ
ด่วน ด่วน แป๊บนึงครับ กำลังครับ กำลัง
ครับ โอเคครับ ครับ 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 เดี๋ยวนี้ก็อยู่ในร้านนั่นแหละ โอ้ ครับ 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 สวัสดีครับ อ้าว โทรศัพท์ไผอันนี้ โอ้ แล้วเอาย่างมาแล้ว อันนี้ก็ได้
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณนนตา สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ FC ป้าที่บ้านรำเสร็จก็ได้ไปรับเงินก่อนค่ะ ถ้าเราเอาไว้หลายวัน มันก็จะงงเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วก็ไม่รู้งานไหนเป็นงานไหน มั่วมาตัวมาตุมมารุมมาตุ้มกันหมดนะคะ ก่อนที่จะมีงานนะคะ ก็ไปรับเราก็งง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 งไปมากเลยนะคะ FC ตอนนี้เราก็ต้องเสร็จปุ๊บรับปั๊บเสร็จปุ๊บรับปั๊บเสร็จปุ๊บรับปั๊บนะคะ FC เราก็จะไม่งงนะคะ FC ไปอันนี้ก็โอ้เดินผ่านปุ๊บติดปั๊บนะคะ FC โอ้นี่นะคะองค์ปู่สวยไหมคะ FC โอ้วันนี้ไม่มีไฟสวยสวย
ไปส่งนะ
ไปส่งแล้วก็ภาษาก็กลับมาส่งค่อยก็แล้วกัน
ไปแล้วก็ส่ง
เออไม่ต้องนอนแล้วส่งกันไปส่งกันมา
ไม่ต้องนอนแล้วคืน
เออไม่ต้องนอนแล้วนะส่งกันไป ส่งกันมา ส่งกันมาก็ส่งกันไปอยู่นี่นะคะ คุณนันตาสวัสดีนะคะ FC จ้ะนี่นะคะ ไฟก็ยังไม่มาเก็บนะคะ FC ก็ถ้าเป็นไปได้เนาะอยากให้อยู่ที่นี่เลยเนาะ FC ให้ไฟอยู่ที่นี่ ติดเฉพาะวันโกนวันพระนะคะ ติดวันละสักครึ่งชั่วโมงเนาะทุกวันพระวันโกนนะคงจะสวยน่าดูนะคะ FC เนาะไปแล้วก็เดี๋ยวป้าท้ายบ้านจะพาไปดูสวนหย่อมยามค่ำคืนนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าไฟก็ยังมีติดบ้างนะคะ FC นี่นะคะสวนหย่อมนี่ค่ะ เหมือนแดนเนรมิตเหมือนแดนสวรรค์เหมือนแดนวิมานนะคะ FC นี่ค่ะวิมานแดนดินนะคะวิมานองค์ปู่นะคะ FC โอ้สวยงามมากนะคะ FC จ๋านี่นะคะ โอ้โหนี่นะคะ สวยสวยสวยนะคะ ก็ถ้าเกิดไฟติดก็ยิ่งจะสวยกว่านี้นะคะ FC จ๋านี่นะคะ นี่นะคะนี่ตอนเย็นๆนะคะ นั่งชมวิวนะคุณณัฐวัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีคุณภาษาอังกฤษคุณชื่ออะไรเนาะอันนี้เป็นคุณเอเอสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC จ๋านี่นะคะ วันนี้เป็นวัน ที่ เงียบที่สุดเนาะ FC เงียบ วันนี้เป็นวันที่เงียบนะคะ แต่ป้าบอกจะมาประชุมประมาณ1 ทุ่มตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนาะ ตอนนี้ประมาณ โอ้50ยังไม่ทุ่มนึงอีกประมาณ ไม่กี่นาทีนะคะ จะทุ่มนึงนะคะ FC ไป FC ค่ะ นี่นะคะป้าก็จะอยู่กันตรงนี้ อยู่ตรงนี้เพื่อเธอ นี่ค่ะ FC ว่าจะไปเปลี่ยนชุดก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนนะคะ FC นี่นะคะ สวยไหมคะ FC จ๋า นี่นะคะ ก็สวัสดีค่ะ ก็ เพื่อช่องน้อยๆก็ได้จากในการลำนี่แหละนะคะ FC ก็ จะได้เงินตรงนี้นะคะ FC ถ้าไม่มีลำเราก็จะไม่ได้เงินนะคะ FC เนาะ ก็ถ้าเรามีรายชื่อลำเราก็ต้องรีบมาลำ จะไม่ให้พลาดนะคะ วันนี้ป้าที่บ้านก็ได้ลำ สองรอบสองรอบก็600 600ก็พออยู่ได้เนาะ600 600ถ้าเราออกตลาด ก็ไม่เหลือนะคะ600เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของแพงมากนะคะ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าที่บ้านก็จะไปซื้อ ซิมทูอีกหนึ่งซิมนะคะ เพราะว่าเป็นซิม AIS ไปไลฟ์ข้างนอก ไม่สำเร็จนะคะ FC มันไม่มีคลื่น เป็นซิม ถ้าเป็นซิมทูก็จะมีซิม เยอะนะคะ จะมีคลื่นเยอะก็จะไม่ หมุนนะคะ มันจะไม่หมุน อันนี้นะคะ พรุ่งนี้จะไปซื้อซิมทูปะ อีกซิมหนึ่งนะคะสิ
ขี่รถด้วยไม่ขี่รถมา
แม่ดาขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่ามันไปไม่ได้นะคะ
หลังหา แสงไฟสีดำ
ไปไม่ได้เพราะว่าอันนี้ไม่มีเน็ตนะคะไม่มีเน็ตส่วนตัว
เต้าอัน
แม่ดาขอลงไลฟ์ก่อนเด้อนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ
เอา ดอกบาน มา ที่มา คุณดุษฎี รำกันสวยจริงๆ นะคะ แกล้งยอ แกล้งยอหรือเปล่าคะ คุณโย่ง สวัสดีค่ะ ดีใจด้วยนะป้า มีรำ มีรายได้ ใช่ เรามีรำ เรามีรายได้นะคะ พี่หลิว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหม ฮะ เนาะ เขายังไม่มากันหรอก ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่า เพราะว่าเสื้อผ้ามันรัดรูปทรงเครื่องมากเลยนะคะ เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่า ไป FC จ๋า เดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ตรงนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์กัน ประชุมเสร็จ เดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์กันที่บ้านดีกว่าเนาะ นั่งคุยกับ FC อยู่ที่ห้องดีกว่านะคะ FC เนาะ เนาะ พี่นวลตา เดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์อยู่ที่ห้องดีกว่าเนาะ เลิกประชุมเสร็จแล้วก็จะไลฟ์สดนะคะ FC จ๋า อ่ะ ไลฟ์นี้ก็สวัสดีนะคะ ก็ให้ FC ที่เข้ามาในไลฟ์ป้าที่บ้าน ให้ถูกหวยกันทุกคน ทุกคน ทุกคน อะไรมามองทำไม ลงไลฟ์ก่อน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า